สวัสดีครับ มาครับมื้อนี้ มากินห่อหมูนำกันพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดห่อหมูกินพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆมาเด้อผักนี่ล่ะ ต้นหอม ผักสลัดพี่น้องแล้วก็ผักสะระแหน่ นี่พี่น้องเส้นเส้นมาพี่น้องมา แซ่บๆมื้อนี้ เบิ่งกินได้พี่น้องแซ่บบ่ นี่เส้นพี่น้องใส่เส้น คำใหญ่ๆก็แซ่บเด้อพี่น้องเฮาก็ใส่ ผักสะแหน่ไปอีกพี่น้อง นี่ล่ะผักสะระแหน่นี่พี่น้อง อืม น้ำจิ้มกะ <coughs> นี่ล่ะพี่น้อง มันออกหวานๆเด้อ บางคนมันก็ว่าห่อเมียงพี่น้องบางคนก็เอิ้นห่อ เอิ้นได้ทั้งสองอย่างพี่น้องนี่มาเบิ่ง อืม อืม มันใส่คำใหญ่พี่น้อง อืม พี่น้องคำใหญ่มันแซ่บ อืมผักสะแหน่พี่น้อง อืม ใส่เข้าไป ว้าย เส้นพี่น้อง นี่ละใส่เส้นเข้าไปอีก น้ำจิ้มพี่น้อง อืม ชอบ คำไงแล้วบอกอะไรพี่น้อง <laughs> เต็มปาก เรื่องน้ำจิ้มมันก็ ตำหมกทั่วยังใส่เลยพี่น้อง หมกทั่วจัดหมกทั่วยังห้องเราก็แซ่บอยู่ อืมแซ่บดีพี่น้องแซ่บดี อืม โดนโดนกินที่น้องพี่น้องน้องก็แซ่บเนาะใส่ต้นหอมพี่น้อง อืม ใส่หมูอีก ใส่เส้นอีกพี่น้อง <laughs> นี่ละอืมคำใหญ่ทนบัดนี้เนาะ คำใหญ่ระวังหน่อยเด้อพี่น้องอ้าคือน้ำยังก็ข้างกระไตมันงับลงมาได้เด้อเพิ่นว่า ข้างกระไตมันข่างเพิ่นนะ อืม อืม เข้ากันพี่น้อง อืม ใส่ต้นหอมด้วยให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย อืม อืม คำหน่อยๆมันก็น่าตานะ อืม น้ำจิ้มมันสิออกหวานๆเลยพี่น้องยังแซ่บ คันเผ็ดบ่ค่อยแซ่บปานใดคันเฮ็ดหมูห่อนะคันประเภทห่อเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม คำเต็มปากอันเนี้ย อืมต้นหอมมันเข้ากันดีพี่น้อง โอ้แซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ น้ำจิ้มก็แซ่บ อืมคำใหญ่ๆล่ะพี่น้องยังแซ่บ อืม อืมเขาผักสะแหน่เขากันพี่น้องหอม หอมดีขนาด อืม โอ้ ผักสลัดมันก็เข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ อืม กินคำใดแสบคำนั้นพี่น้อง น้องหมูห่อ บางคนเพิ่นเอิ้นเมี่ยงห่อพี่น้องเมี่ยง อืม เข้ากันดีพี่น้องเลยผักสะแหน่กับเนี่ย หอมเนี่ยเห็นไหม ผักสะแหน่งามงามได้ไหมเนี่ย นี่ใส่เข้าไปด้วยคำยังไงเลยพี่น้อง นี่ สงสัยคำนี้ก็สิพอแล้วล่ะ <laughs> นี่พี่น้อง ปื้อเต็มคำพี่น้อง เต็มปากอันเนี้ย เอาก่อนอื่นทีนิสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับทีนิสานทีนิสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ